สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาต่อแล้วค่ะ ต้องลงรัวๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะช้าจังเลย <laughs> พยายามจัดสรรเวลาอยู่ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็มีเรื่องยุคจักรวรรดินะคะ ของท่านหยงเร่อมาฝากค่ะ เรื่องนี้สนุกดีนะคะ ก็หวานก็จะเล่าไปเรื่อยๆค่ะ ก็สรุปนะคะว่าในเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นในแต่ละตอนนะคะ เราเดินทางมาถึงตอนที่ 4 แล้วค่ะ ก็เปิดฉากมานะคะ ก็เราจะเห็นพระสนมลู่นั่งตรวจอักษรที่องค์ชายน้อยนะคะ เขียน ซึ่งนางเนี่ยเป็นคนเข้มงวดกับบุตรชายของนางมากๆเลย นางก็ตีองค์ชายน้อยค่ะ เพราะว่าองค์ชายน้อยเขียนผิดถึง 17 ตัวอักษรนะคะ จากนั้นเนี่ยองค์รัชทายาทจูเปียวก็เรียกให้จูเสียนรองผู้บัญชาการทหารรักษาการฝ่ายซ้ายเนี่ยมาเพื่อให้เขาเนี่ยอารักขาคุ้มกันส่งท่านหันกัวกงกับจวนค่ะ จูเปียวนะคะ องค์รัชทายาทก็คิดว่าหลันอี้เนี่ยเป็นพระญาติจะมีการตัดสินลงโทษหรือควรได้รับรางวัลก็ควรที่จะตัดสินให้ชัดเจน ทีนี้ค่ะเมื่อเหล่าขุนนางจากจวนต่างๆนะคะ ต่างก็ส่งของขวัญแต่งงานมาเพื่อแสดงความยินดีกับ ฉือเหมียวอินแล้วก็องค์ชายสี่ที่จะมีงานแต่งงานขึ้นเร็วๆนี้นะคะฉือเหมียวอินเนี่ยก็จงใจให้ผู้บันทึกของขวัญแต่ละชิ้นจากจวนต่างๆที่นำมาเพื่อว่าแสดงความยินดีนะคะ อย่างละเอียดเลยแล้วก็แยกของขวัญเหล่านั้นออกจากทรัพย์สินเดิมที่มีอยู่ในจวนของพ่อของนางด้วย เพื่อแสดงให้คนภายนอกเห็นว่าข้าวของต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นของนางกับซื่อตี้หรือว่าองค์ชายสี่นั่นเอง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านพ่อของนางเลย เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงข้อครหาค่ะ ชูเหมียวอินนะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายที่จะต้องหาวิธีจัดการกับของขวัญแต่งงานที่มันก็มาเยอะเหลือเกินค่ะ แล้วก็ต้องนำติดตัวนะคะ เป็นสินเดิมเมื่อแยกครอบครัวออกจากจวนของเว่ยกัวกง นี่ทางด้านฮ่องเต้ค่ะ เขาก็รู้สึกขบขันมากที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้จากจูเปียวองค์รัชทายาทลูกชายตัวเองนะคะ จึงมีพระบัญชาให้ยุติการก่อสร้างแล้วก็ซ่อมแซมพระราชวังทั้งวังหน้าแล้วก็วังหลังเป็นการชั่วคราวให้หยุดไว้ก่อน เพื่อระดมคนมาสร้างคลังเก็บสมบัติให้กับ สุยเหมียวอินนะคะ เพื่อเอาไว้วางสินเดิมของนางของมั่นต่างๆ แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆของนางด้วยค่ะหลังจากที่แต่งงานเข้ามาเป็นพระชายาของจูตี้นะคะ คือองค์ชายสี่ลูกชายของตัวเองแล้วเนี่ย ส่วนทางด้านของจูเปียวนะคะ องค์รัชทายาทก็ยังคงเล่าติดตลกว่าชีเมียวอินเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความสามารถมากเกรงว่าองค์ชายสี่จะไม่สามารถรับมือกับนางได้ค่ะส่วนทางด้านขององค์หญิงไหเปี้ยนะคะ นี่ภาพตัดมาที่ช่วงชายแดนละ องค์หญิงไหเปี้ยเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณจูตี้หรือว่าองค์ชายสี่อยู่นะคะ จึงอาศัยช่วงเวลาที่ทางจูตี้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเข้าไปดูแล เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนั่นเอง แต่จูตี้นะคะ องค์ชายสี่ก็พูดจาถากถางไม่รักษาน้ำใจเลยทำให้นางโกรธมากๆค่ะ จึงออกไปข้างนอกกระโจมนั่นเลยนะคะ โกรธค่ะ จากนั้นก็ได้พบกับท่านแม่ทัพจางจื่อเหวียน จึงพูดคุยกันค่ะ เมื่อจูตี้องค์ชายสี่ได้ยินการสนทนาระหว่างนางกับแม่ทัพจางนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกผิด แล้วก็เสียใจกับคำพูดและการกระทำของนางมากๆเลยค่ะ เมื่อนางกลับเข้ามาในกระโจมนะคะ จึงบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว จึงไม่อยากรบกวนนางอีกต่อไป ซึ่งสำหรับคำพูดนะคะที่จูตี้พูดว่านางก็คือจูตี้พูดว่านางเนี่ยเป็นหญิงสาวที่แสนจะซุ่มซ่าม แม้แต่สาวใช้ที่บ้านของข้าเนี่ยยังมีมือมีเท้าที่คล่องแคล่วกว่านางมากเสียอีกนะคะ แล้วก็แถมยังพูดจาคุยโวโอ้อวดใส่นางอีกค่ะ จนทำให้นางนะคะเกิดความไม่พอใจขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นางก็ไปพูดกับคนข้างนอกนะคะ กับแม่ทัพจางนั่นแหละ ก็คืออยากจะตอบแทนบุญคุณก็เลยทำให้พระเอกนะคะ จูตี้รู้ว่าอ๋อนะเขาเนี่ยทำเกินไปนะคะ กับไหเปียนั่นเองค่ะ ไหเปียมีศักดิ์เป็นองค์หญิงของฉีนะคะ ของราชวงศ์หยวนเก่านั่นเองค่ะ ต่อมาเนี่ยจูตี้นะคะเขาก็แบบว่าอาการดีขึ้นมากแล้วก็ขอเข้าเฝ้าท่านฉุยต้าเลยนะคะ แล้วก็บอกท่านฉุยต้าว่าเนี่ยอาการบาดเจ็บของตนเกือบจะหายดีแล้ว ขอให้ตนได้กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ทางการทหาร ท่านฉุยต้าก็ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องหญิงสาวที่ชื่อว่าไหเปีย เนื่องจากห้ามผู้หญิงเข้ามาในกองทัพนะต้องดีๆหน่อย เขาจะจัดการกับนางอย่างไร เขาจึงแนะนำว่าวิธีที่เหมาะสมที่สุดก็คือการส่งนางกลับไปที่เมืองหนานจิง แล้วก็ส่งมอบให้กับองค์หญิงฉิน หลังจากที่ได้รับรายงานทางการทหารแล้วนะคะ ทางอ๋องฉินก็บอกว่าอี้หมิงเนี่ยหวังอี้หมิงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือแจ้งให้กับหวังอี้หมิงรู้เรื่องนี้ค่ะ ทันทีที่อ๋องฉินขึ้นศาลนะคะ หวังเย่หมิ่นเนี่ยก็สั่งให้คนสนิทส่งคนไปจับตาดูคฤหาสน์ของหลิวปัวเหวิน แล้วก็คฤหาสน์ของหูเหวยยงนะคะ เสนาบดีคนใหม่ที่ได้รับการคัดเลือกจากจักรพรรดิจู จะต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้อย่างแน่นอนค่ะ นี่หูเหวยหยงนะคะ เป็นลูกศิษย์ของคุณหลี่ เขารู้สึกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือแล้วก็น้ำใจของคุณหลี่เป็นอย่างยิ่ง เสนาบดีคนเก่าในอดีตเลยนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยคุณหลี่เป็นคนเดียวที่ใส่ใจแล้วก็ติดตามเบาะแสของเขาอยู่ คุณหลี่จำคำพูดของจูหยวนจางขึ้นมาได้จึงเตือนหูเหวยยงทันทีว่าท้องฟ้าเหนือศีรษะของพวกเราทั้งสองคือฮ่องเต้เพียงเท่านั้น ต่อมาค่ะจักรพรรดิจูหยวนจางก็ออกพระราชกฤษฎีกา แต่งตั้งหูเหวยยงให้เป็นเสนาบดีคนใหม่แห่งจงซู จูเปียวประหลาดใจมากนี่คือสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเลยสักนิดนึงหลังจากเสร็จการประชุมในท้องพระโรงเนี่ยจูเปียวก็สั่งให้คนไปเรียกรถม้ามาเพื่อจะไปยังคฤหาสน์ของหลิวปัวเหวินเพื่อไปปลอบโยนหลิวปัวเหวินหรือว่าหลิวจีนะคะก็มีหลายชื่อค่ะในเรื่องที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีนะคะหลิวปัวเหวินได้ขอบคุณแล้วก็ขอโทษที่ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมากับเขาว่าเมืองจงซูในปัจจุบันเนี่ยเปรียบเสมือนโลงศพขนาดใหญ่เลย หลังจากที่จูเปียวเดินทางกลับมาที่วังนะคะจักรพรรดิจูหยวนจางทรงมีพระราชกฤษฎีกาเชิญเขาค่ะเข้าเฝ้าพระองค์ทันทีเลยเขาถามจูหยวนจางถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกหูเหวยยงไม่เลือกหลิวปัวเหวินจูหวนจางอธิบายถึงเหตุผลทั้งหมดด้วยความตั้งใจดีของจูหยวนจางทำให้จูเปียวเข้าใจการตัดสินของจูหยวนจางจูเปียวยังบอกจูหยวนจางว่าหลิวจีพูดถึงเมืองจงซูว่าในวันนี้เมืองจงซูเปรียบเสมือนโลงศพขนาดใหญ่จูหยวนจางได้ยินเช่นนั้นก็เกิดมีอารมณ์จูเปียวอธิบายต่อถึงเรื่องแนวคิดแล้วก็สถานการณ์ต่างๆของราชวงศ์และบอกว่าหลิวปัวเหวินเนี่ยเข้าใจการกระทำของจูหยวนจางอย่างถ่องแท้จึงทำให้จูหยวนจางรู้ทันทีว่าหลิวปัวเหวินรู้จักแม่ทัพแล้วก็เหล่านายพลเป็นอย่างแท้จริงอย่างดีเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะนายเอ๋อได้นำพลทหารมาขอเข้าพบแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่อย่างฉีต้า ในค่ายนะคะเพื่อเจรจาว่าเนี่ยอ๋องแห่งแคว้นฉีต้องการแลกเปลี่ยนคนในกองทัพหมิง 3,000 คนให้กับองค์หญิงฟู่ลี่หลังจากการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะคะฉีตาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ๋องฉีจึงตัดสินใจทำเช่นนี้เขาจึงวางแผนที่จะไปยังค่ายทหารหยวนที่หลี่เหวินจงนำกองกำลังของเขาโจมตีค่ะและแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนเนี่ยแต่ธงก็ไม่ล้มนะคะธงไม่ล้มลงองค์ชายอูซีก็สิ้นพระชนเพราะว่าช่วยชีวิตของจู่ซือเอาไว้ค่ะและในที่สุดนะคะจู่ซือหรือว่าองค์ชายสี่ก็ได้เห็นถึงความโหดร้ายของดาบที่มันปราศจากสายตาในสนามรบนะคะโอ้โหก็คือกลัวจนสติแตกนะคะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใหญ่เลยผู้ชายนะคราวนี้ค่ะทั้งสองฝ่ายก็เสมอกันนะคะชีต้าก็จึงสั่งให้ทหารเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ถอยทัพกลับไปที่ค่ายก่อนค่ะทางด้านเฉิงยงนะคะก็บอกกับชีต้าว่าอ๋องฉีกำลังจัดแจงแล้วก็ต่อรองกับอ๋องไข่หยวนแห่งเมืองเหลียวตงนะคะในเวลานี้ก็กองกำลังทหารแล้วก็ม้าของอ๋องไข่หยวนก็มาผิดนัดอ๋องฉีจึงหมดหนทางเป็นอย่างมากระหว่างทางเนี่ยกองทัพหยวนก็ถอยทัพอย่างต่อเนื่องจากเจียงหนานถึงโม่เป่ย หากครั้งนี้พวกเขายังคงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ในโม่เป่ย พวกเขาจะไม่มีทางไม่มีที่ให้ไปไหนอีกแล้ว ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องต่อสู้และต้องชนะเท่านั้น เพื่อปลุกเร้าความกล้าหาญในการต่อสู้ของเผ่าต่อไป สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดในตอนนี้ก็คือ เขาล้มเหลวในการทำลายทหารม้าชั้นยอดทั้ง 5,000 ของเกิงปิ่งเหวินนะคะ โอ้โห ก็เป็นการลบทัพจับศึกแล้วก็การวางแผนทางเชิงกลยุทธ์กันใหญ่เตรียมพร้อมสำหรับทำสงครามแล้วนะคะ ก็สำหรับ episode นี้จบที่ตอนนี้ละค่ะ นี่ก็เป็นตอนที่ 4 ของเรื่องยุคจักรวรรดิหยงเล่อนะคะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ 5 ค่ะกำลังสนุกเลยค่ะ ไว้พบกับหวานได้ใหม่นะคะ ใน episode ถัดไปสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ